จำได้มาร้านอาหาร ตั้งแต่ปีที่แล้ว นะคะ แล้วก็บ่ทันได้มาอีกเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกที่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง
ครับ
ศรีสะเกษแม่นค่ะ
ครับ น้องแอนครับ
คะ
อยากมาศรีสะเกษดูบ่ครับ
อยากมาค่ะ
ถ้าอยากมาศรีสะเกษดูต้องมาอยู่ใจเกินร้อยครับ
อ่า
โอ้ย
เพราะว่าพี่น้องศรีสะเกษนี่ฮักหมอลำใจเกินร้อยครับ
นั่น
อุ้ยสิบ่ได้ล้ำสุบานสุบานเลยตีขนาด
ว่าจังไดน้อแม่
พี่น้องให้แอนอรดีมาอยู่ใจเกินร้อยบ่
พี่น้องหนูมีอยู่บอกคะมือนี่ มีบอ ขอเสียงพี่น้องแอนอรดีเน่จ้า
ปาด
เอา
โอ้ยพ่ออุ่นใจ
ไปทั้งเพิ่นเมิดเอาโลด
เอาเฮาบ่เศร้าเสียงเฮาเบิ่งตี
ขอเสียงพี่น้องบอยศิริชัยนะครับ
น้อยก็เพิ่นน้อยหนึ่ง
เออ
น้อยกว่าอยู่
บ่ได้ขิงเนี่ย
ขี้น้อยกว่าหนูนะ
บ่ได้ขิง
เอา
ผู้ใส่สุดเพชรให้พี่น้องเบิ่งบ่ครับ
ต้องเศร้าเสียงเบิ่งก่อน ขอเสียงพี่น้องสิอยุสอดแจ้งหน่อยค่ะ ขั้นพี่น้องอยู่สอดแจ้งคอยก็อยู่สอดแจ้งคือกัน
นั่น
เอาหารับบ่แจ้งเนี่ยสัน
เอาแกงอยู่